You ชัวร์เหรอ เพราะว่า Ferrari เป็นธุรกิจผู้ชายมาก คุณเป็นผู้หญิงอะคุณชัวร์เหรอที่คุณจะมา run ธุรกิจนี้ ก็เลยบอกไม่ต้องห่วง เดี๋ยว I จะโชว์ให้ you ดู
สวัสดีครับ ตอนนี้กันอยู่ที่ Cavallino Motors Ferrari ประเทศไทยนะฮะที่ถนนเพชรบุรีครับ วันนี้แคนมีนัดสัมภาษณ์พิเศษกับ CEO ของที่นี่นะฮะก็คือคุณบิ๋ง นันทมาลี ภิรมย์ภักดีครับ ใครที่ไม่เคยรู้เรื่องราวเกี่ยวกับ Ferrari นะครับรวมถึงวิสัยทัศน์และก็มุมมองของคนที่เป็น CEO แบรนด์ Ferrari เนี่ยเขาจะมีแนวคิดยังไงบ้าง เดี๋ยววันนี้เรานัดพูดคุยกันนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยตื่นเต้นเดี๋ยวขอไปดูโชว์รูมด้านบนเขาหน่อยฮะขอสัมผัส Ferrari สักนิดนึงตามมาครับ ตอนนี้อยู่แล้วนะฮะกับคุณบิ๋งนะฮะนันทมาลี ภิรมย์ภักดีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จะบอกว่าก่อนหน้าที่เราจะสวัสดีกันเนี่ยเรานั่งคุยกันมาเกือบครึ่งชั่วโมงแล้ว
ค่ะ
นะฮะแต่ว่าเดี๋ยวเข้าประเด็นของเราดีกว่าอย่างแรกผมอยากรู้ว่าเรื่องของ Ferrari กับของคุณบิ๋งเนี่ยเรามามีความเกี่ยวโยงเริ่มต้นกันได้ยังไง
ถ้าพูดอย่างนี้นะคะ คือความฝันของสามี เป็นแฟนกับคุณจ๊ะวรวุฒิ ภิรมย์ภักดีตั้งแต่ สิบหก
ครับ
นะคะแล้วเขาก็มีความหลงไหลในแบรนด์ Ferrari ดู Formula One ทุก race ตั้งแต่ตอนนั้นยันตอนนี้แล้วก็เดินทางไปต่างประเทศก็ต้องไปซื้อรถโมเดลอะไรต่างๆ
อืมอืม ครับ
จนพอโตขึ้นมาทางคุณพ่อคุณจ้าคุณวุฒา ภิรมย์ภักดีก็มีรถ Ferrari คุณจ้าก็เลยได้ไปดูแล เราก็ได้ไปร่วมดูแลด้วย
อืม
แล้วก็ตอนนั้นจำได้ว่าเข้าไปอยู่ใน Ferrari Club ในยุคนั้นที่ที่ประเทศไทย
ครับ
ค่ะก็ได้ไปรู้จักพี่ๆที่เขาอยู่ในคลับนี้นะคะ แต่ในช่วงหลังต่อมาตัวเป็นเองก็ไปทำงานที่ Citibank
ครับ
มีจังหวะที่เขามาเปลี่ยนผู้นำเข้านะคะเราก็ได้ไปเจอกับ
อืม
partner เราคือคุณเฉลิมอยู่วิทยา แล้วก็ได้คุยกันว่าเออลองส่ง proposal ไปไหม ถ้าส่งเนี่ยก็เผื่อได้มาทำด้วยกัน เราก็เลยมาทำ proposal ก็ไปร่วม pitch อะค่ะตอนหลังเราก็ได้ หมายถึงว่าได้ assign มา เพราะ Ferrari เนี่ยเขาดูภาพรวมว่าคนที่จะนำเข้าในแต่ละประเทศเนี่ยไม่ได้ทำแค่ธุรกิจนี้จะต้องเป็นนักธุรกิจใหญ่ในแต่ละประเทศ
อืม
แล้วก็มาทำธุรกิจนี้ด้วย passion ก็เลยมันมันตอบโจทย์ว่าทั้งสองครอบครัวเรียกว่า
อ๋อ
ดี เอ็น เอ ของรถแข่งและ Ferrari ด้วย
รถเนี่ยฮะอืม
เพราะว่ามีรถ Ferrari อยู่ที่บ้านใช่ไหมคะและก็ถ้าพูดถึงทาง
ครับ
Red Bull เขาก็อยู่ใน Formula One ทาง ครอบครัวตระกูลสิงห์เราก็แข่งรถ ก็เลยมีความว่า ดี เอ็น เอ ของ เอ่อ racing อยู่ในครอบครัวอยู่แล้วซึ่งมันก็เหมาะกับการทำธุรกิจนี้
ครับ
Ferrari มันไม่ได้เป็นแค่แบรนด์ที่เป็นรถขับ แต่ว่าคุณเอนโซที่ได้ริเริ่มแบรนด์นี้ขึ้นมาเป็นนักแข่ง เขาก็เลยมาทำรถขายเพื่อจะนำเงินเนี่ยมา funding ทีมแข่งรถของเขา
อ๋อมันเริ่มจากอย่างนี้ก่อน
ก็ฮะเริ่มจากอย่างนี้มันก็เลยว่าไอ้ racing ดี เอ็น เอ มันเลยต้องอยู่ในสายเลือดของการทำธุรกิจ Ferrari หรือเป็นเจ้าของรถด้วยค่ะ
ผมอยากรู้เองว่าการการที่เราจะนำเข้ารถ
อืม
Ferrari เข้ามาในไทยเนี่ยครับมันต้องคัดเลือกยังไงบ้างหรือว่าต้องทำยังไงบ้าง
คือก็มีขั้นตอนเยอะค่ะ
ตอนนั้น
คือเขาก็คัดเลือกแบบเออก็ดู proposal ดูว่า make sense ไหม อันนี้สำคัญคือการ grow ธุรกิจที่เป็น organic ซึ่งเป็นหัวใจที่เราได้ propose ไป คือเรามองว่าธุรกิจอ่ะมันต้องเติบโตอย่างยั่งยืน ไม่ใช่เปิดมาแบบใหญ่โต
อืมๆ
hot shot แล้วก็ไม่ work ก็เลยการที่เรา
ครับ
propose ไปคือเราค่อยๆ grow ตลาดในไทย ซึ่งก็ถูกต้องกับแบรนด์ Ferrari Ferrari เป็นแบรนด์ที่ exclusive ไม่ผลิตเยอะ จะเป็น made to order จะผลิตเป็นคันๆ
อืม
แล้วก็ถ้าไปที่ดูที่โรงงานก็แต่ก่อนก็ทำด้วยมือตอนนี้เราก็มี robot มีอะไรมาช่วยส่วนหนึ่ง แต่อีกส่วนหนึ่งก็จะยังเห็น craftsmanship ของคนอิตาเลียนที่มาเย็บเบาะมาทำ
อา
cosmetic ของรถ แม้แต่ทุกวันนี้ทั่วโลกก็ยังผลิตหมื่นกว่าคัน และบางรุ่นก็น้อยมาก
อ๋อน้อยๆเนาะ
บางรุ่นก็ไม่กี่พันคันหรือร้อยคันก็มี ถ้ารุ่นพิเศษจริงๆ
ไม่ใช่หมายความว่าเดินเข้ามาแล้วอยากซื้อ Ferrari แล้วได้เลย
ต้องรอ
ต้องรอเหรอครับ
เพราะว่าเสน่ห์ของ Ferrari คือการที่มาเลือกรถ มีห้อง configuration ตรงนี้ ซึ่งเป็นห้องที่ลูกค้าใช้เวลาเยอะที่สุดเพราะเขาจะเป็นดีไซน์รถเอง
ทำอะไรครับ
คืออันนี้เป็นสิ่งสำคัญ เพราะเราแทบจะไม่มีรถที่เรียกว่าพร้อมส่ง
ครับ
มีแต่รถ demonstration ก็คือไว้ test drive หรืออะไรเงี้ยค่ะน้อยมากที่เราจะมีการซื้อ Ferrari เป็นประสบการณ์ตั้งแต่ต้น
ครับ
ในการที่จะเข้ามาแล้วก็มาเลือกรถดีไซน์รถนะพูดงี้
อืม
แล้วก็ดีไซน์เนี่ยเป็นโปรแกรมตั้งแต่มาที่โชว์รูมที่นี่สวยงามแล้วก็น่ามาอยู่แล้ว
อืม ครับ
แต่เราก็มีถึงโปรแกรมที่ไปที่อิตาลีด้วย สามารถไปดีไซน์รถของคุณในฝันเนี่ยที่อิตาลี
หมายถึงคนที่อยากจะซื้อเนี่ยครับ
ใช่ ก็สามารถดีไซน์ที่นี่ก็ได้
อ๋อ
หรือบินไปอิตาลี เพราะอิตาลีเขาจะมีห้องมีตึกเลย ไม่ใช่แค่ห้องของเราเป็นห้องของเขาเป็นตึก
อะฮะ ครับ
แล้วก็มีอุปกรณ์วัสดุที่พิเศษ
คราวนี้ขอย้อนกลับไปตั้งแต่ตอนเริ่มต้นที่ที่ที่เราเริ่มจัดตั้งในประเทศไทยแล้วกี่ปีที่แล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ สิบสี่ ปีค่ะ
สิบสี่ปีที่แล้วตอนนั้นคุณบิ๋งเป็น
ค่ะ
ซี อี โอ เลยเปล่าครับ
ใช่ ก็เป็นกรรมการผู้จัดการค่ะ
อยากอยากรู้ว่าในเมื่อสามีหลงใหลก่อนใช่ไหมครับตัวเราก็เข้าใจแล้วก็รู้สึกกับตรงนั้นแล้วก็เข้าใจ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Ferrari มากขึ้น
อืม
ทำไมถึงตัดสินใจที่จะแบบอะลุยตรงนี้ตรงๆเลย
ก็คือพื้นฐานของธุรกิจมันมาจาก Finance เราก็ทำ Citibank มาแปด
ครับ
ปี จบด้าน Finance and Marketing เอ็ม บี เอ ที่ Boston Simmons College ใช่ไหมคะ คือถ้าเรามีพื้นฐานของ Management Finance Marketing
อืม
เราก็ run ธุรกิจอะไรก็ได้ อย่างตอนทำ Citibank เราก็ดู consumer market ซึ่งทำ premium segment อยู่แล้ว
ครับ
เราดูเหมือนตลาด premium segment เรื่องบัตรเครดิตเรื่องอะไร และไลฟ์สไตล์เราก็คืออยู่ใน luxury segment อยู่แล้ว ก็เป็นสิ่งที่เราถนัด แต่ว่าเราก็แค่ transfer knowledge ของการบริหารมาอยู่ใน industry ของรถ แต่ว่าแน่นอนต้องขยันเป็นพิเศษ พูดถึงว่าตอนที่เราเปิดเนี่ย เราก็ต้องไปมีความรู้คือบินไปเมืองนอกเยอะมาก เขาเปิดตัวเขาอะไรเราจะไปอยู่ไปนั่งฟังทุกห้องเหมือนเขาจะไปอธิบายว่ารถรุ่นใหม่นี้มีเครื่องยนต์เป็นยังไง
อืม
มันก็จะเป็นค่อนข้างจะศัพท์ใหม่สำหรับเราเพราะต้องรู้ลึกๆเรื่องเครื่องยนต์เพื่อที่จะเข้าใจกลไกของเทคโนโลยีล่าสุด
ครับ
ทีนี้เราไม่ได้เป็น expert ในเราไม่ได้จบ engineer มา
ครับ
พอกลับมาเราบางทีเราก็จะต้องเรียกทางทีมวิศวะเราใช่ไหมคะทางหัวหน้าฝ่ายอะไรมาช่วยมาดูซิรถคันนี้ตรงนี้เป็นไงอธิบายซิอธิบายในคำง่ายๆให้เราฟังซิเหมือนเพื่อจะเข้าใจกลไกของการใช้รถแล้วก็ต้องเริ่มอ่านหนังสือรถด้วยเพราะเราต้องเข้าใจเพราะบางทีเราก็ต้องศึกษาว่าของเราแตกต่างจากรถที่เป็นแบรนด์อื่นยังไงก็เลยต้องค่อนข้างจะขยันในการเรียนรู้แต่ว่าแน่นอนมันไม่ต้องเป็น
อ้อ
expert เพราะเราไม่ได้จะซ่อมรถใช่ไหมคะเราก็ต้องมีช่างที่ซ่อมเราก็ต้องมีผู้บริหารที่เก่ง
อืม ครับ ครับ
ในแต่ละหน่วยของเราที่จะทำตรงนี้
ครับ
นะคะแต่ว่าหัวใจก็คือเราก็ต้องหนึ่งศึกษามีความรู้แต่หัวใจของธุรกิจมันคือการเงินด้วย
เออซึ่งเราแบบมาสายการเงินอยู่แล้ว
การเงินเราก็ มาสายการเงินแล้วก็ไอ้เรื่องการเงินก็ต้องปรับระบบไปเรื่อยๆจากบริษัทเล็กไปบริษัทใหญ่นี่ก็เป็นอีกหัวใจหนึ่งว่าพอบริษัทเราโตมีอีกไซส์
อืม
ก็ต้องปรับธุรกิจปรับระบบปรับการเงิน
สิ่งหนึ่งที่ผมตกใจมากก็คือถ้าเกิดเรานับ
อืม
ซี อี โอ ของ Ferrari ในเอเชียเนี่ยคุณหญิงเป็นผู้หญิงคนแรกเลย
ใช่ค่ะอันนี้ confirm เพราะว่าตอนที่เปิดอะต้องไปประชุม
confirm เลยใช่ไหม อะฮะ
พอเปิดประตูออกไปในห้องประชุมใช่ไหมมีแต่ผู้ชาย
ก็
แล้วเขาก็ตกใจ
นั่นน่ะสิ
ที่ที่เราเป็นผู้หญิงคนเดียวเพราะในยุคนั้นอะเราต้องนึกถึงว่าตอนสิบสี่ปีที่แล้ว
ครับ
แม้แต่ในเมืองไทยตอนที่เราเปิดตัวก็ไม่มีผู้หญิงมา run ธุรกิจรถยนต์เลย
นั่นน่ะสิ
นะคะก็เลยโดนสายตาแบบ
ยังไงเป็นยังไงตอนนั้นเขาเขามองเขามองยังไง
เธอทำได้จริงหรือเปล่าเงี้ยก็แม้แต่ซี อี โอ ของ Ferrari เองเขาก็บอกว่า you sure เหรอเพราะว่า Ferrari เป็นธุรกิจผู้ชายมากคุณเป็นผู้หญิงอะคุณชัวร์เหรอที่คุณจะมา run ธุรกิจนี้ก็เลยบอกไม่ต้องห่วงเดี๋ยว I จะโชว์ให้ you ดูแล้วเราก็เป็นคนที่ตอนที่อยู่อังกฤษคือจากโรงเรียนผู้หญิงก็ไปสอบโรงเรียนผู้ชายแล้วเขารับผู้หญิงแค่สองปีสุดท้ายเหมือนม.
ทำไมท
ปลายอะ
ตั้งนั่นต้องย้อนไปตรงนั้นแล้วทำไมถึงตัดสินใจอย่างนั้นเพราะเรารู้สึกอะไร
มันไม่ท้าทายอยู่โรงเรียนผู้หญิงเออแล้วก็เออมันไม่ค่อยท้าทายก็เลยแบบว่าไปโรงเรียนผู้ชายมันจะแข่งขันกันหน่อยเราก็ชอบไงเราก็เป็นคนมีเพื่อนผู้ชายเยอะอยู่แล้วแต่ว่าพอมาทำธุรกิจผู้ชายเยอะๆเนี่ยเราก็เราก็ถนัดเพราะว่าเพื่อนเราก็ผู้ชายเยอะเราก็รู้สึกเป็นมิตรกัน
<laughs> ครับ งั้นตอนแรกที่เปิดเนี่ยในตั้งตั้งแต่ตอนที่ทาง ซี อี โอ ของ Ferrari เขาเขามองแล้วมันเหมือนเป็น challenge พอสมควรนะครับ
ค่ะ ใช
ที่ที่เราต้องทำให้ได้ตอนนั้นกดดันไหมมีความท้าทายยังไงบ้าง
่ เป็นคนชอบอย่างนี้อยู่แล้วคือจริงๆอ่ะการที่เราไปอยู่เมืองนอกมานานมันค่อนข้างจะถนัดในการทำธุรกิจนี้ผู้ใหญ่ก็เลยเห็นข้อแข็งเราตรงนี้ว่าหนึ่งเราทำ multinational มาก่อนคือ Citibank สองเราอยู่เมืองนอกมาเกินครึ่งชีวิตที่เราไปเรียนมาหลายประเทศทำให้เรา
อืม
ค่อนข้างจะถนัดกับการคุยกับฝรั่งด้วย ในการทำธุรกิจนี้เราต้องคุยกับอิตาลีตอนนั้นเกือบทุกวันตอนนี้ทุกอาทิตย์ นะคะมันก็ต้องเป็นการที่เราต้องมีการสื่อสารกับต่างชาติได้อย่างดี
อะฮะ
มันก็เลยค่อนข้างจะเป็นสิ่งที่เราถนัดแหละ แต่ว่าถ้าพูดถึงว่าการบริหารก็อย่างที่บอก คือเรามั่นใจใน skill ในการบริหารเรานะคะมันไม่ต้องเป็นรถเหมือนไม่ได้คิดว่าว่ามันจะต้องอ๋ออันนี้มันของผู้ชายหรืออะไรและในทุกวันนี้รถ Ferrari มันก็ไม่ได้ขายแต่ผู้ชาย
จริงเปล่า
ส่วนใหญ่ก็เป็นผู้ชายแต่เราก็มีผู้หญิงมีทุกเพศ ตอนนี้ก็มี younger clients มีลูกค้าที่ตั้งแต่ ยี่สิบ กว่าก็มีอ๋อเด็กสุดของเราตอนนั้น สิบแปด ก็มี เพิ่งได้ใบขับขี่คุณพ่อก็ซื้อให้เป็นของขวัญก็มี
เป็นผู้หญิงด้วยผู้ชาย
ผู้ชาย แต่ว่าวันนี้เราก็มีผู้หญิงที่ทำธุรกิจมาสำเร็จก็บอกว่า Ferrari ที่มาซื้อเพราะเป็นรางวัลชีวิตก็เลยไม่ได้จำกัดเพศ
ครับ
แต่แน่นอนในยุค สิบ กว่าปีที่แล้ว ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ชายที่มาครอบครองใช่ไหมคะ
อืม
แล้วก็เป็นธุรกิจที่อาจจะเป็นผู้ชายเยอะ แต่วันนี้ถ้าแม้แต่องค์กรเราผู้ชายผู้หญิงโอเคช่างอาจจะมีผู้ชายเยอะ แต่ว่าถ้าเป็นบัญชีแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ผู้หญิงเราเราไม่ได้เลือกคัดเลือกจากการที่คุณเป็นเพศไหน เราคัดเลือกจากความสามารถ
อืม
แต่แน่นอนการที่เป็นผู้หญิงมา run ธุรกิจลักษณะนี้ต้องเป็นผู้หญิงที่ไม่ธรรมดาต้อง outstanding หน่อย
อืม
เพราะว่าเราก็อยู่ในการแข่งขันที่สูงเนี่ยค่ะ
แล้วเราก็ต้องสร้างความเชื่อมั่นมากๆด้วย
เราต้องสร้างความเชื่อมั่น แล้วก็เลยได้รับรางวัลมาเยอะแยะมากมาย ตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ สิบห้า ได้มาจนจนปีที่แล้วก็ได้ครบทุกแผนกค่ะ ได้รางวัล best sales after sales marketing อย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ซึ่งเราก็เลยพิสูจให้ดูว่าการที่เราทำธุรกิจนี้เราไม่ได้แค่ทำธุรกิจ เราทำธุรกิจให้อย่างดีที่สุด แล้วก็ได้รับรางวัลไปจนถึงระดับโลกมาแล้วค่ะ
ครับ คือปกติธุรกิจทั่วไปนะที่ผมเคยเคยศึกษามาหรือว่าเคยสัมภาษณ์มาเราก็แน่นอนแหละเริ่มต้นจากเล็กๆและคำว่าสำเร็จเนี่ยคือขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆของ
ค่ะ ค่ะ
Ferrari มองอย่างนั้นไหมครับ
เราดูธุรกิจที่อยู่ในกลุ่ม A บวก ในกลุ่ม A บวกเนี่ยใช้เวลาเยอะ เพราะเราต้องดูแลลูกค้า
ครับ
เหมือนเวลาเราไปซื้อแบรนด์เนมอะค่ะ เหมือนเราก็รู้สึกว่าเราเขา
อา
personal touch กับเรา
ครับ
ใช่ไหมคะ ในในธุรกิจที่เรียกว่า luxury segment มันเลยเป็นธุรกิจที่ต้องดูแลรายละเอียดทุกอย่าง เหมือนเข้ามาในโชว์รูมเนี่ยทั่วโลกจะหน้าตาเหมือนกัน แต่ว่าสำคัญคือ touch point เข้ามาพนักงานต้อนรับเรายังไง แล้วก็ touch point เล็ก ๆ น้อย ๆ ที่มันเป็น customer service excellence แต่ว่าไอ้ข้อนี้ของ
ครับ
luxury brand มันใช้เวลา ถ้าเมื่อไหร่เราขยายจนมีแบรนด์นู้นแบรนด์นี้มันจะ lose touch ตรงนี้ที่เป็นความใส่ใจ
อาเข้าใจ
one on one
ด้วยความที่ธุรกิจเราค่อนข้าง niche อยู่ประมาณหนึ่งอยู่แล้ว
personalize ถูกค่ะ
นั่นหมายความว่าการทำธุรกิจนี่สิ่งที่คุณบิ๋งคิดว่าเหนื่อยที่สุดคืออะไร
คือการดูแลลูกค้าที่จะทำ service excellence เราแยกทุกแผนกและเป็นการที่เรียกว่ามีบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถ้ารถลูกค้าไปเสียที่ไหนก็ตามเรามีบริการเหมือน
เออ ครับ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไปรับรถหรือไปประสานงานนะคะมันก็เลยทุกคนก็ต้องแบบมีตรงนี้อยู่ใน
อืม
mindset ที่ว่าเราดูแลลูกค้าอย่างดีที่สุดและดูแลตลอดเวลา
อืมๆ
ก็เลยว่าเวลาไปเมืองนอกหรืออยู่ที่นี่เราก็จะ connect กับพนักงานเราตลอดเวลาที่จะทราบเรื่องลูกค้า
ครับ
เพราะว่าสำคัญคือสมมติเราไปเจอลูกค้าข้างนอก เขาพูดถึงรถเขาเราก็ควรจะทราบเรื่อง มันก็เลยต้องแบบเอาใจมาใส่ในทุกๆรายละเอียดอีกที
ครับ อยากรู้ในองค์กรภายในบ้างคราวนี้ที่นี่มีพนักงานกี่คนนะครับ
หกสิบ
หกสิบ
ค่ะ
คุณบิ๋งดุไหมครับ
แต่ก่อนไม่ดุตอนนี้ต้องมาดุ
อ้าวยังไงอะทำไมอะ
<laughs> ไม่เพราะเราคิดว่าแต่ก่อนเราก็รู้สึกว่าเออเราเป็นผู้บริหารที่ nice ที่ดูแลพนักงานเหมือนครอบครัวใช่ไหมแต่ก่อนเราจะเป็นคอนเซปต์นี้
อะฮะ
Cavallino Family ปรากฏแบบพนักงานไม่เกรงใจ
อ้อ
เออเราก็มาคิดใหม่เออเนาะเราไม่ต้องมาเป็นญาติกับใครอะเราเราต้องทำงานด้วยมืออาชีพ ถ้าคุณมาอยู่ที่นี่คุณต้องเป็นมืออาชีพ เพราะว่าเราต้อง push level ไปอีก เราไม่มีวันหยุดนะคะ มันต้องแบบดีขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
ดีขึ้นเรื่อยๆ ดีขึ้นเรื่อยๆ ต้องปรับปรุงไปเรื่อยๆ
อืม
อย่างที่บอกมันเป็น
ครับ
luxury
อื ม
brand luxury segment
ครับ
เราต้อง deliver best service มันไม่ใช่แค่ขายรถ เราขายฝัน ถูกไหมคะ ความฝันของ
อามันมีมันมีคำหนึ่งเหมือนกันที่ไม่ใช่ขายรถแต่ว่าเป็นการขายฝันมันคือยังไงครับ
มีคำหนึ่ง ใช่ คืออันนี้เป็นมิสเตอร์ลูคาดีมอนติเซโมโลซึ่งเป็นอดีตประธานของ Ferrari เขาบอกว่าเราไม่ใช่ขายรถ และนี่ก็เป็นสิ่งที่ตอนวันแรกที่ไปประชุมแล้วไปเรียนอะเขาอะนี่ก็เป็นสิ่งที่เขาให้ quote นี้มา แล้วมันก็ฝังอยู่ในใจเรา เราไม่ใช่แค่ขายรถเราขายความฝัน เพราะว่า Ferrari เนี่ยตั้งแต่ลูกเราเด็กหรือลูกคนอื่น หรือคนที่โตขึ้นมาเขาก็จะฝันว่าเออวันหนึ่งถ้าเราประสบความสำเร็จเราจะซื้อ Ferrari การมาซื้อรถเนี่ยมันไม่ใช่แค่ซื้อรถ มันคือสร้างประสบการณ์ เพราะ Ferrari เป็นประสบการณ์ที่ต้องใช้รถยังไงไปขับที่ไหน ไปเอ่อ Ferrari Tour Trip ที่สวยๆ เมืองนอกก็มีขับอย่างนี้ สวยๆ ที่โรมที่อะไรก็ตามใช่ไหมคะ แต่ประสบการณ์ของการใช้รถถ้าคุณมาซื้อปั๊บเนี่ย เราก็ต้องทำความฝันให้เขาต่อเนื่อง โอ้โห ตั้งแต่พนักงานต้อนรับ ตั้งแต่คนดูแลอย่างต่อเนื่อง
อืมๆๆ
เราก็ต้อง groom ทุกคนให้มีตรงนี้ให้ดูแลลูกค้าเรา
ครับ
เพราะว่าฝันของเขาจะต้องเป็นฝันที่ดีไปตลอดที่เขาใช้รถ
ครับ
อ่า ประมาณนี้ค่ะ
คราวนี้ ถ้าเกิดถามว่าหัวใจสำคัญคืออะไรที่ทำให้ Luxury Brand เหล่าเนี้ยสามารถดำเนินธุรกิจไปได้ จะแตกต่างจากธุรกิจปกติไหมครับ
ก็แน่นอนค่ะ เพราะว่า luxury brand เนี่ย ถ้าอย่างที่บอกนะ ถ้าเราเริ่มขยายใหญ่เราจะ lose touch ของความใส่ใจในรายละเอียด
อืม
detail เล็กๆ สมมุติเรามาแล้วก็ชี้เขาดู อันนี้ต้องเป็นอย่างนี้นะ รายละเอียดต้องอย่างนี้นะ ห้องน้ำเราต้องจัดอย่างนี้นะ ลง detail ขนาดนั้นอาหารต้องสั่งแบบนี้นะ เราก็ยังดูอาหารอยู่ทุกวันกับกับกับพนักงาน
ครับ
ซึ่งมันลงรายละเอียดที่ detail ที่ที่บางคนนึกว่าเล็ก
อืมๆๆ
อาหารให้ลูกค้าเนี่ยมันคือเราก็มีประสบการณ์ในการที่เราต้องเปรียบเสมือนว่าเราทานเอง
ครับ
ใช่ไหมคะ รายละเอียดอย่างเงี้ยบางคนเขาอาจจะคิดว่าโหทำไมต้องแบบกรรมการผู้จัดการต้องมาเลือกเมนูอาหารน่ะแต่นี่คือ detail เพราะว่าการที่ไปทานอาหารอร่อยอะสมมติงานดีแต่อาหารไม่อร่อยนี่จบเลยนะคะถูกไหมคะแต่การที่ไปทานประทับใจทุกอย่างอะไม่ใช่แค่งานดีอาหารก็อร่อยอะไรมันก็จะเป็นความประทับใจไปหมด
อาใช่ อืม ครับ
ก็แน่นอนมันก็จะลงรายละเอียดอย่างลึกซึ้งอย่างที่บอกไปจนถึงดอกไม้สีดอกไม้ที่ใส่ในนี้ยูนิฟอร์มที่พนักงานใส่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราลงรายละเอียดหมดเพราะว่าเพราะว่ามันต้องมันอยู่ใน
อืมๆ ครับ
touch point ทุกอย่างค่ะ
อันนี้ผมว่าหลายคนก็เกิดคำถามเหมือนกันรวมถึงผมเองด้วยไม่ว่าจะเป็นของตัว Ferrari เองหรือว่าอย่างอย่างเช่นแบบนาฬิกาที่เราเคยไปดูกันในช็อปกันบางทีเดินเข้าไปของไม่มีหรือว่าซื้อไม่ได้อย่างเงี้ยอยากรู้ความคุ้มค่าในการทำธุรกิจว่าความคุ้มค่ามันเกิดขึ้นตรงตรงส่วนไหนอะครับอันนี้สงสัยเองแล้วมันได้กำไรจากส่วนไหนอะ
ค่ะ การขายของน้อยราคา Ferrari มันก็มันไม่ได้เซลล์ได้ง่ายใช่ไหมคะแล้วยิ่งถ้าของที่มัน
อือๆๆ
limited edition ราคาลดไม่ได้เลยเพราะของน้อยอะแต่ว่าในราคาที่ซื้อไปมันจะ
ครับ
hold value อ่าอันนี้ก็เป็นเป็น value ที่ความภูมิใจคือหนึ่งที่เรากำลังสร้างตลาด
อ๋อโอเค
pre-owned ก็คือว่ารถเนี่ย depre น้อยมาก เพราะตอนนี้เราก็ดูเป็นรายคัน คือ Ferrari จะเป็นแบรนด์ที่ค่าเสื่อมลดน้อยมาก สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ มากสุดในระยะเวลาแล้วแต่สภาพแล้วแต่ปี
อืม
อันนี้มันเหมือนว่าคุณซื้อของที่มันแทบจะไม่ value ไม่หาย หายได้บ้าง แต่ไม่เยอะ
อืม อย่างคันด้านหลังนี่มีคนมาซื้อได้ไหมครับ
ได้ได้ค่ะ แต่คันอันนี้เป็นรถโชว์เป็นตัวอย่าง เพราะเมืองนอกเขาจะส่ง
อ้าวถ้าโชว์ก็ซื้อไม่ได้ดิ
รถที่เขาแต่ง สั่งได้ไง
สั่งได้อ๋อ
ที่นี่ต้องเดินเข้าห้องโน้นค่ะ เราจะมีห้อง configurator ก็คือ
ครับอันนี้คือรุ่นไหนอะไรฮะ
Roma Spider เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของรุ่น จี ที รุ่น จี ที ก็คือเราจะมีสองกรุ๊ปนะคะ
ครับ
grouping แรกคือเป็นรุ่นสปอร์ตที่เป็นขวัญใจของคนไทยและชาวโลกทุกคนจะ
สปอร์ตที่เป็นแบบอย่างงี้ป่ะฮะ
สปอร์ตจะ ซิ่งซิ่งแบนแบนเพราะว่าจะเป็นรถที่พัฒนาเต็มรูปแบบจาก
ซิ่งซิ่ง
Formula One คือ Formula One จะไปอยู่ในเทคโนโลยีแหละ แต่อันนี้จะ Formula One ในสนามแข่งอ่ะพูดอย่างนี้
ครับ อ่าฮะ
ว่าขับบนถนนที่สนุกมาก อันนั้นก็จะเป็นมีแฟนคลับอยู่แล้ว แต่มันมีอีกกลุ่มหนึ่งที่แบบโหมันซิ่งไปอะ Ferrari ก็เลยมีรุ่นอีกรุ่นหนึ่งที่เรียกว่า Gran Turismo ซึ่งเป็นรุ่นที่ low profile หน่อย แล้วก็ขับสบายๆได้ทุกวันไปได้ทุกที่
ครับ
นะคะ ก็มีรุ่นก่อนหน้านี้ที่เปิดประทุนเรียกว่า Portofino M แล้วก็มาเปิดไลน์ใหม่ชื่อ Roma
อ่ะคืออันนี้เลย
คืออันนี้เลย Roma ก่อนหน้านี้ไม่มีเปิดประทุน อันนี้ล่าสุดที่เปิดประทุน
อ๋อ
คนที่มาซื้อกลุ่มนี้เราได้ลูกค้าใหม่ที่เป็นนักธุรกิจ พอนักธุรกิจจะขับรุ่นสปอร์ตก็ยาก รุ่น Portofino เองก็จะยังจะดูเป็น Ferrari มาก พอมาออกรุ่นนี้ก็มีนักธุรกิจที่บอกโห ในชีวิตไม่เคยคิดจะขับ Ferrari เลย แต่พอออกรุ่นนี้ดูแบบไม่ได้สปอร์ตขนาดนั้น ดูดูว่ารุ่นนี้เขาขับไปประชุมกันได้
อ๋อ
เออเขาเรียกว่าในเมืองนอกเขาเรียก understated elegance คือแบบเขาบอกว่าเหมือน เอฟ วัน ในชุดราตรีอ่ะเออเพราะว่าพอพอคนดูก็แบบเออพอไปดูวิดีโอเออมันใช้ได้นะ
อ่าฮะอ่าฮะ
เหมือนขับในเมือง ขับไปทานข้าว
ครับ
ขับไปประชุม
เหมือนกับขับใช้ในชีวิตประจำวันได้
ถูกค่ะ
โดยไม่รู้สึกว่าแบบว่าเคอะเขินขนาดนี้
ใช่
คันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
คันนี้ก็ยี่สิบสี่จุดเก้าค่ะ
ยี่สิบสี่จุดเก้า
ค่ะค่ะ
ก็คือใครอยากได้เข้ามาจองได้เลย
จองได้ก็คือเป็นเริ่มต้นแล้วเราก็มาตกแต่ง
อืมมีหนึ่งคำถามที่ตัวรายการของเราตั้งใจจะถาม ซี อี โอ ทุกคนเลยนะครับว่าถ้าเกิดคุณเป็น
ค่ะ
Change Maker เนี่ย
ค่ะ
สามารถเปลี่ยนอะไรก็ได้ในโลกนี้อยากจะเปลี่ยนอะไร
ถ้าจะพูดแต่ก่อนแล้วก็แบบ เอ๊ะเราจะเปลี่ยนภาษีประเทศไทยไหม <laughs> ภาษีนำเข้าอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าก็เรียกว่าหนึ่งในสูงที่สุดในโลกเงี้ยค่ะก็แล้วแต่
ครับ
เพราะว่าถ้าเป็นราคานี้เราก็ทำทุกอย่างถูกต้องนะพูดงี้ตั้งแต่เราเปิดเราก็เปิดด้วยความโปร่งใสนะคะ
ครับ
แล้วก็จ่ายภาษีเต็มนะคะเต็มจำนวน ซึ่งก็ทำให้เอ่อเรียกว่าเป็นพลเมืองดีของภาครัฐก็แล้วกันซึ่งอย่างที่บอกว่าถ้าเราดูแลแบรนด์เขาดีที่สุด
ครับ
แล้วก็เป็นพลเมืองดีของของภาครัฐเนี่ย
ครับ
ก็เรียกว่าเป็นกรรมที่ดีที่เราทำมาใช่ไหมคะเป็นแบบอย่างก็เป็นต้นแบบที่ดีให้กับผู้นำเข้าอื่นๆในประเทศเรานะคะ
อืมอืม
เราก็เลยรู้สึกว่าเราได้เป็นต้นแบบในการนำเข้ารถ Ferrari ในแบบอย่างที่ถูกต้อง แล้วก็ทำให้รถมีคุณค่าและ hold value ซึ่งก็ตรงกับแบรนด์
อืม
ดี เอ็น เอ ของเขา
จริงๆไม่ต้องเมื่อก่อนก็ได้นะครับผมว่า Change Maker อันนี้โอเคมากเลยไม่เคยคิดว่าจะได้รับคำตอบนี้จากที่ไหนด้วยโอเคครับวันนี้ แหมจริงเราคุยมีเรื่องอยากจะถามอีกเยอะมากๆครับแต่กลัวว่ารายการจะยาวเกินไป
<chuckles> ค่ะ
นะฮะวันนี้ขอบคุณคุณบิ๋งมากๆครับขอบคุณมากฮะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณที่มาเยี่ยมชมค่ะ
ครับ นี่ถือว่าเป็น อี พี แรกที่เราได้พูดคุยกันนะเราเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเห็นมุมมองต่างๆเกี่ยวกับธุรกิจที่บางทีเนี่ยเราเป็นแบรนด์อย่างเนี้ยเราคุยกับ Ferrari ซึ่งเป็นแบรนด์ Luxury Brand นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วพื้นฐานหรือว่าสิ่งต่างๆในการเริ่มต้นธุรกิจรวมถึงพื้นฐานในการทำงานเนี่ยผมว่าสามารถปรับใช้ได้ในกับธุรกิจเลยนะครับวันนี้ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะที่ให้เยี่ยมชม
ค่ะ ยินดีมากค่ะ
เดี๋ยวแบบว่าอาจจะขอไปนั่งสักหน่อย
ได้เลย เข้านั่งแล้วก็อาจจะไปชมห้องที่เราดีไซน์รถด้วยนิดนึงค่ะ
ดีไซน์รถด้วยโอเคขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ